สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้อาหมวยพารวยนะคะ เป็น
คลิปของ VP ครับผม
VIP ฮานอย VIP นะคะ วันนี้หมวยกับจันโต้งนะคะ
ครับ
เราก็มารีรันในเรื่องของ VIP กันนะคะ มาคุยกันเรื่องของฮานอย VIP อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ จันโต้งก็ให้ VIP ไว้ทั้งหมด 10 คู่นะคะฟันไว้คือ
10 คู่นะครับ
2 นะคะถูกไหมคะ
2นะครับก็ยังเข้า2อยู่นะครับ
ใครยังเข้า 2 อยู่
ครับผม
<laughs> นะคะ ก็ทั้งหมด 4 วัน
4วันครับ
นะคะจันโต้ง 4 วันคือวันที่ 3 นะคะ 24470 นะคะ
ครับ
วันที่ 4 นะคะ 17632 นะคะ
ครับผม
วันที่ 6 นะคะ 93269 นะคะ
ครับผม
วันที่ 7 นะคะ 78824 นะคะ
แล้วเมื่อวานนี้เข้า24นะครับเฉพาะ 24ครับผม
จันโต้ง ก็ 24 นะคะเข้า 24 ก็ยังเข้าอยู่นะคะทั้งหมดก็ 5 วันนะคะ
ยังเข้าอยู่นะครับ
ทั้งหมดของจันโต้งนะคะ
ครับ
แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเบิ้ลบ่อยมากค่ะจันโต้ง
ใช่ครับเปิ้ล
จะแล้วอาทิตย์นี้จะแนบเบิ้ลมาด้วยไหมคะ
มีครับ มีครับมีวันนี้
นะคะช่วงนี้
มีเบิ้ลครับช่วงนี้ครับ
ฮานอยประหยัดเลขเหลือเกิน
ใช่ครับแล้วระวังนิดนึงเลขซ้ำๆกันคือจะมาเมื่อวานอาจจะมาวันรุ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ คือเลขซ้ำกันมากนะคะเราก็เลขเบิ้ลมาบ่อยมากนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้หมวยให้จันโต้งนะคะ จับเลขเด่นประจำสัปดาห์นะคะ แล้วก็รวมถึงจับคู่นะคะ เลขคู่มาให้กับสมาชิกทุกคนด้วยนะคะอ่ะอันนี้จันโต้งค่ะ
ครับสำหรับของ VIP นะครับที่จับผมจับวันที่9ถึง14ครับของ
วันที่ 9
VIP นะครับเลขมีตามนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ จะมีนะครับ 0 นะครับที่เห็นเลย04
นี่เลขเด่น
05นะครับ46 72 29แล้ว 68นะครับ
ค่ะ
ฟันตัวเดียวนะครับผมฟันตัว
0 นะคะ
เดียวคือเลข 0นะครับผมแดงฟัน 0 ครับ
ค่ะก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ
ครับผมนะครับ
สำหรับทุกคนนะคะ ก็แชร์ลิงก์ของอาจารย์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์โต้งเนาะ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์กันนะคะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้คือ
ก็ เลขตัวนี้ผมใช้ได้ทั้งวันนะครับแล้วก็
จริงๆใช้ได้ทั้งวัน
เอาไปพิจารณากัน <laughs> แล้วกันนะครับผม
ได้ค่ะใครชอบตัวไหนจับคู่ตัวไหนนะคะ หรือจะเอาไปรูดเอาไปลากเนี่ยก็ได้เลยนะคะเพราะอย่างตอนที่อาจารย์โต้งจับคู่ไว้2
ได้ครับผม
4เนี่ยค่ะ ถ้าใครเล่นลากอยู่แล้วนะคะเนาะก็จะได้3ตัวบนคือ2 4 4ไปด้วยนะคะในความเป็นจริงก็จะได้ตรงนั้นไปด้วยนะคะ
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะนั้นก็อันนี้ที่จับคู่ไว้นะคะ ใครชอบเด่นตัวไหนหาได้ตัวไหนเอาไปพิจารณาเอาไป คัดเลข
ใช่หรือ
นะคะ
สมาชิกหรือสมาชิกท่านใดที่มีตัวชอบอยู่แล้วก็เอาผมจากศูนย์เนี้ยเด่นศูนย์ก็เอาไปใส่ได้ครับผม
จริงๆในกลุ่มอาจารย์โต้งก็จะให้ทุกวัน
ทุกให้ทุกวันอยู่แล้วครับทุกวันถ้าใครเข้าอยู่ร่วมกลุ่มครับผม
ใช่ค่ะก็มีทั้งนอยทั้งเลขค่ะก็จะให้ทุกวันนะคะ
ก็ยังมีหลายๆอาจารย์นะครับที่หลายอาจารย์ที่
ใช่
ในนะครับก็ลงให้ทุกวันครับ
ให้ไว้อยู่แล้ว ค่ะใครอยากที่แบบเข้ามา มีโชคร่วมกันนะคะกดลิงก์ด้านล่างได้เลย
ถูกต้องครับผม
นะคะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเจอกันในกลุ่มนะคะพูดคุยได้นะคะ
ใช่ พูดคุยได้ครับผม
ใครอยากได้เลขฟันแต่ละวันแจ้งได้แจ้งแอดมินได้นะคะเราก็จะมีให้ไว้ทุกวันของทุกอาจารย์ใครติดตามที่ไหนเข้ามาได้เลยนะคะ
ทุกวันครับ ได้ครับใช่ครับ
แล้วก็ เหมือนเดิมนะคะใครที่จะเขาเรียกว่าไงตอนนี้มีร่วมบุญอยู่ของทางสถาบันนะคะ
ใช่ครับต่อบุญกันครับ
ค่ะเป็นเรื่องของเด็กนะคะเด็กเนาะเป็นเรื่องของเด็กกับที่เขาสร้าง
เด็ก สร้างอะไรสร้างเครื่องเล่น
ใช่ของเด็กนะคะของเขาเรียกว่าไงต่างจังหวัดเนาะที่เขาไม่มีเขาขาดแคลนตรงนี้นะคะใครที่อยากทำบุญร่วมกันกับทางสถาบันน่ะก็กดเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะคะ
ใช่เนาะเครื่องเล่นนะครับ ต่างจังหวัดครับผม ครับผม ก็ร่วมเข้ามาได้ครับผม
แล้วก็เล็กๆน้อยๆถือว่าสร้างความสุขให้เด็กน้อยกัน
ครับผม 5 บาท 10 บาทก็ได้ครับ
ใช่ค่ะก็ร่วมกันไปนะคะเป็นได้บุญจะได้มีโชคมีลาภกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
<laughs> ร่วมกันไปครับ ใช่ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะหมวยกับอาจารย์โต้งลาไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับผม ครับผม
ยังไงขอให้เลขอาจารย์โต้งเป็นเลขนำโชคของทุกคนนะคะยังไงลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับผม ครับสวัสดีครับ